สวัสดีค่ะชนะของหนูเกมสกูลมิเตอร์คันนี้เรามาทำขอวันนั้นนะคนมาสนุกดี ขอวันนึงอีกวันนึงพอ เต้นนั่นเองมาเริ่มกันเลย มาเต้น ขี้เกียจซ้อมเต้นมากเลยแต่ต้องไปเพราะตัวเองชอบ ชอบมากมาก ชอบที่สุดเลย ชอบมากเลยทุกคน และผู้โสดยังไม่มานะแต่กลัวมาก เว้ยปวด มาแล้วคนมาซ้อมเต้นต่อเอ้า เขามาแล้ว เอาบอยมาเป็นผู้แข่งตัวเดิมเลย สงสัยไม่ได้อาบน้ำมาตั้ง1 วันนะ วันนี้ก็ต้องอาบน้ำนะ วันนี้เราอาบน้ำแต่เรา ซักเสื้อมาเสร็จแล้วเราก็เลย อาบน้ำทันเลย เพราะเขามาตั้งนานกว่าจะมาได้ถึง พอเขามาเสร็จแล้วเขาก็เปิดเพลง แล้วก็ให้เราเต้น ไม่รู้จะเต้นท่าไหนหาท่าเต้นมาตั้งนานแล้วเมื่อวาน ท่านี้เราไม่ชอบเลย นี่วิ่งเร็วมากเลย เราซ้อมแบบท่าเร็วๆ นี่ท่านี้ ท่านี้มันต้องได้อันท่าที่เราเต้นไว้ เอส เอส เอฟเฟเดฟเดเอชฟฟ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 ฟจะฟฟฟฟฟแต่โซฟีโซฟี โซเลโซเล เอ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  ตึ๊ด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 ใครจะชนะ ฉันนี่แหละต้องชนะโอ๊ยท่าเต้น ตึ๊ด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 นี่ เอฟจับแบบว่าเอสกดเอสกด เอเอเอ เอไม่บอกมันนะสแก เอ็นนัดอินนัเอโอ๊ย วันนี้ซ้อมเสร็จแล้วสมมติไม่ซ้อมเสร็จแล้วนะ ซ้อมเสร็จแล้วกลับบ้านสิวะ หยุดเพลง แหละ ตาเพื่อนๆไปกันเราอยู่ห้องนี้ที่จริง แต่เขาให้ไปอยู่ห้องนั้นไง ตาเพื่อนเธอแข่งได้ นะเพื่อนรักเราเดินไม่ทันนะ เธอต้องแข่งให้ได้นะ เธอได้รางวัลที่หนึ่งเหรอใช่ไหมอ่ะ ปกติกันเรามาเรสอยู่แล้วอ่ะเธอ เอ้า เธอไม่เป็นเพื่อนกับเราหรอ ขี้เกียจเรียนน่ะเธอไปอยู่แต่กลุ่มนั้นไป ไม่เป็นไรนะเธอเขาไม่ชอบเธอแล้วอ่ะ ก็ไม่เห็นเป็นไรหรอกนะ ไม่เป็นไรนะเธอเขาไปทานนั้นเธอไปไหนเอ้า ฉันไปทานผิด เขาชอบกันไง เธอ รอฉันด้วยรอฉันด้วย รีบไปเปลี่ยนชุดซะ นี่เธอมันต้องกลับบ้านก่อนไม่ใช่หรอก็กลับบ้านไปเปลี่ยนชุดสิ ต้องอาบน้ำอีก ทำไมเราต้องอาบน้ำเยอะแยะเลย เขามาทันเวลา เพราะเขาจะพร้อมเรียนอยู่แล้ว เขาพร้อมเรียนมากกว่าเราอีก เขาพร้อมเรียน มากกว่าเราอีก เรามาสาย ให้มาสายจะเป็นอะไร ให้ฉันมาสายอ่ะ สวยและจะโดนเพื่อน บูลลี่ไหม มาผมไปโรงเรียนโอ้ยยังไม่อาบน้ำลืม อาบน้ำเร็วแต่ไปที่ทำที่ โอ้ยรักคนแบบนี้ ไป เปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้ว ให้เขียนจาก จักรยานไปมันก็น่าจะทันแหละนะ ฉันไปทันไหมเนี่ยจะไปทันไหม เนี่ย ฉันต้องรีบไปแล้วล่ะไม่งั้นเพื่อนขึ้นห้องฉันไม่รู้ว่าขึ้นห้องไหนฉันไม่เคยอยู่ห้องนี้ ฉันเพิ่งสอบติด มันจะไม่ทัน แต่จักรยานเร็วมากเลย จักรยานฉันเร็วมาก ฉันจะไปจอดตรงนี้ เฮ้ยเข้าห้องเรียนมาก็แต่ เฮ้ยทำไมเพื่อน มานานจังเลยอ่ะ โอ้ไม่อยากเตรียมกระเป๋ามาแล้ว เอาเธอทำไมมานานจังอ่ะ บุดีนั้นมานั้น กระเป๋าไม่ต้องเอามานะทิ้งมันเลย ทิ้งไม่ เลย ทิ้งอยู่ห้องก็ได้นะ ไป นี่ทำไมเธอมาสายจังไปซ้อมเต้นมาเพื่อนไม่ชอบเราเพื่อนก็เลย ไล่เราให้ไปเปลี่ยนชุดอยู่ที่บ้านแล้วก็เลยอาบน้ำเปลี่ยนชุดมาเลยอ่ะ กลิ่นหอมมาเลยเธอ ใช่ฉันใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเอง เธอรีบไปเถอะ วันนี้เพื่อนเขาจะต้องเข้าห้องไปเรียนนะ เพื่อนเขาเพิ่งซ้อมเสร็จนะ ครูมาพอดี เอาคนนั้นประจำที่ตัวเองทำงานได้ เพื่อนทำงานเพื่อนดูโทรศัพท์แล้วก็ทำงานเนาะ โอ้ แค่เหลืออีก8 นาทีอ่ะ ขอเล่นก่อนแป๊บนึงโอ้โหครูให้จดงานเต็มเลย ครูให้จดงานเต็มเบิ่มเทิ่มเลย กี่ข้อเนี่ยทุกคนมี4ข้อนะคะเดี๋ยวไม่ใช่มี4ข้อนะครับ ให้คนเนี่ยทำถ้าไม่ใครไม่มีก็ นั่งก็ได้ถ้าใคร ไม่ได้พบโทรศัพท์ ก็ไม่เป็นไรก็นั่งทำอะไรก็ได้ถ้าใครพบโทรศัพท์มาก็เขียนตามนี้เลย ครับถ้าใครพบ iPad มาก็เขียนก็ได้ครับ ลงมือทำเลยครับ ทำไมมันยุ่งยากขนาดนี้เนี่ย ครูคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ ได้ครับ เอ้าไปผิด เอ้านี่ห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้หญิงอยู่เนี่ยเอาเป็นกระเทยเหรอเนี่ย เสร็จแล้ว เอ้า ผิด มาแล้วค่ะ มานานเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยถ้าใครไม่มีก็ ว่านอนอ่ะก็นอนได้นะครับ ไม่มีอ่ะ นอนดีกว่าแป๊บนึงนะคน ชิบดีมาแล้วค่ะ ทำงานเสร็จแล้วค่ะเมื่อกี้หนูเพิ่งเคลียร์พิซซ่าไปพร้อมครูค่ะ รอเพื่อนเข้าก่อน ไม่สอนแทนครูไหมไม่ ไม่มีอะไรทำ เธอวันนี้เธอดูแปลกๆนะไม่ได้ใส่แว่นมาฉันไม่ได้ตาบอด จริง คนไม่มากี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คนไม่ได้มา ครูก็ไม่ได้ไปนั่นด้วยสิ อ้าวคน เมื่อไหร่ครูจะปล่อย เอ้าเพื่อนได้มาเรียนเอง และจะจบคลิปแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะกด subscribe กดดีบ๊ายบายเขียนมาจากช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับก่อนบ๊ายบายนะโคเจอกันคลิปหน้านะบาย